บ่มาเบิร์สีผมไม่สวยเลย
เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว จับตาดูครับพี่น้อง อกสั่นขวัญไหว เที่ยวที่ 11แม่บัวลอย พบกับนาคพยององเอ็น ในร่องน้ำน้ำเงิน นาคพยองมาในชุดสีเหลือง เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว หันหัวเรือนิ่ง กรรมการบอกทั้งสองลำพร้อม ออกมาแล้
เอาละไว้พี่น้อง
ว
ต้องหนักใจเรือสายน้ำแดงแม่บัวลอยเจ้าภาพจากมหาสารคามพบกับเรือหน้าขยององอินในสายน้ำเงินจากจังหวัดกาฬสินธุ์เอาละไว้สู้ขาดใจแล้วแม่จะเว้ย
เจ้าแม่บัวลอยเรือดีเรือดังจากจังหวัดมหาสารคามบอกว่าอักจับเต็มที่นี่กันสุดๆรอบนี้ไม่เล่นไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยเลยจ้า
ว่าแล้วผ่านมา200 เมตรยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกปักตัวปักปักหลีกทางไม่ไกลด้วยแม่บัวลอยแม่บัวลอยเห็นเริ่มน้ำแดงเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มตีนี่แล้ว
เอาละตอนนี้ปับปับปับปึ๊บหลีกไปหลีกไปตอนนี้ในนามของแม่บัวลอยเริ่มตีแรงแซงหนีบัวลอยว่ายังไงนาคพยอมจะเป็นผู้ให้คำตอบ
เอาละไว้เอาละวะยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครเอาละไว้พี่น้องสู้ขาดใจในเที่ยวนี้เพื่อศักดิ์ศรีของชาวสารคามเอาละไว้นาไม่ยอมไม่ยอมไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยสักบทขยี้หนีหนีได้หนีไปแม่บัวลอยหนีได้หนีไป
ไม่ยอมไม่ท้อบอกว่ากูไปกูตายลงไปรอบนี้จะไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยเลยจ้า
ว่าแล้ว50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่บัวลอยเริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มตีนี้หนีเท่าไหร่ไปหมดหัวท้ายท้ายก่อนแม่บัวลอยเริ่มหนี
บัวลอยบัวลอยบัวลอยแล้วก็
รวดเข้าเส้นชัย ครับเที่ยวที่11ตามสุจิบัติการแข่งขันในสายเอกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงให้กับเรือเจ้าแม่บัวลอยจากจังหวัดมหาสารคามเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับ ครับเที่ยวต่อไปเที่ยวที่12